ขนหินขนทรายขึ้น รถมาด้าพัน รถมาด้าพัน
โอ้โห รองเท้า
เนี่ยอีกอีกสิบเมตรก็มีที่พักแล้ว
ใครที่โทรหาเด้อ อัน กำลังขึ้นเขาอยู่ลูก
อ้าวว่ามา
<laughs> เดินขึ้นเขานะพ่อคุย
เออ
เออ
เอาไหนลูก โอเค โอเคลูกมือ
ใช่วันนี้วันอาทิตย์ แต่จริงๆเขาปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่น้อย ถ่ายให้ละ น่ารักอ่ะ พี่น้อย อีสามีเอาโทรศัพท์มา ถือไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยโอนคอมให้เขา กำลังถ่ายให้พี่น้อย โอนออเซลโอ้โหมันกลัวกลัวเมียไม่ขึ้นไปให้คือตามโทรศัพท์ไป พี่น้อย สู้ๆ เอาหันมาหน่อย โอเค
โอ้นี่ขนาดคนบ้านนี้หลายคนไม่มีบุญขึ้นมานะท่านรอง
เหรอคะ
ครับที่แล้วว่าท่าน
มีบุญ มีบุญ
ไป
อ่ะไป
โอ้กูละสงสารพี่กูอะ เมื่อวานก็ตั้งแต่เช้ามืด
เมื่อเช้าเมื่อวานตื่นตีสี่กันนะ ตีสี่ตีห้านะ
โอ้ถนนมันไม่เรียบอย่างนี้แล้ว
โอ้ยถนนไม่เรียบนะท่านภูชี้ฟ้าน่ะ เป็นหินเป็นอะไรโอ้โหแล้วใส่รองเท้าส้นสูงกันไปสองคนพี่น้อง
เออ
ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนพี่น้อย ไม่ถามก่อนบอกเอากระเป๋าไม่อยู่ <laughs> กะจะไปทำบุญในกระเป๋า
เออ ก็หนักน่ะลอง
หนัง กระเป๋าหนังลองนะ บอกว่า ไม่อยากได้ อยากได้หนังแต่มันไม่มีเบาๆได้ไหม
เลยไปซื้ออย่างเงี้ยมาใช้น่ะของ
เออ
มาเวลอ่ะ
เออ ยี่ห้อมาแววใช่ไหม วันนั้นลูกสาวว่าพาไปซื้ออะไร อะไร อะไรโวโวเขาไม่รู้ที่เดอะมอลล์ แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
โอ้
นะไทย ไม่เป็นไรอดทนอีกนิดนึง สองร้อยเมตรเองเมื่อวานเจ็ดร้อยหกสิบเมตรเรายังได้เลยพี่น้อย
ฮะ
นี่ อันนี้ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ละ โอ้โหดูดิ
ชันอยู่นะ
ดูดิ โอ้โห <laughs> ถ้าเมื่อวานเมื่อวานขึ้นมาไม่ทันไปงานแน่เลย
ไม่ทันหรอก
ไม่ทันอุ้ยดูต้นวาสนาเยอะมากเลย
เรียบเลย รอบ
อืม
ข้างทาง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง สู้ๆเดินขึ้น ดูเด็กมันชันมากนะ
เนี่ยตรงนี้ชันอ่ะ
แล้วเราใส่รองเท้ากันนะ
โอ้ย
ถ่ายถ่ายไม่ดูไม่ดู